สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณนะคะ คนโสดชาวธาตุลมในช่วงเดือน เอ่อ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ พลังงานความรักคนโสดนะคะ ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุลมหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ธาตุลมความรักของคุณเป็นอย่างไรคนโสด โอ้ ธาตุลม คนโสดเหมือนเพิ่งมีปัญหาเพิ่งจบกับความรักครั้งเก่าไปนะคะ เนาะ เออ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับนะคะ มามาหายหายได้นะคะ ที่คุณเจอเนาะ แล้วก็บางคนเจอกับสถานการณ์เป็นสามดาบรักสามเศร้านะคะ เอ่อ ไม่ชัดเจนกับเราคบซ้อนนะคะ ทำให้เราถอดใจแล้วก็เดินถอยออกมาใน ในความสัมพันธ์ได้นะคะ ทีนี้มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อืม จะเป็นยังไงนะความรักธาตุลมคนโสดค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ อืมก่อนหน้านี้คุณอาจจะลังเลกับความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะคะ คุณอาจจะรอ คุณอาจจะอยากให้โอกาสนะคะ อืม คุณอาจจะมีความหวังว่ามันจะยังไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ย แต่นกมองว่าตัวคุณเองเนี่ยตัดสินใจอย่างชัดเจนนะคะ ที่จะ move on ที่จะ ที่จะเดินหน้าต่อกับตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ จะไม่ลังเลอีกแล้ว คุณจะแข็งแกร่ง คุณจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณก็จะเดินหน้าต่อใน ในชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ อ่ะ แล้วจะเป็นยังไงคะ จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาไหมคะ อู้ มีแน่นอนนะ ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ The Fool High Priestess นะคะ แล้วก็หกไม้ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจ คนที่ใช่นะคะ เนาะ ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย ความรักครั้งใหม่อย่างแน่นอนนะคะ เจอกันผ่านการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณก็ได้นะ แล้วก็การเดินทางท่องเที่ยวก็ทำให้เจอคนคนนี้ได้เช่นกันค่ะ นะ คนคนนี้ เอ่อ ขอดู คนคนนี้เขาจะรู้สึก ประทับใจคุณมาก รู้สึกดีกับคุณมาก ชอบคุณมาก หลงใหลคุณมากนะคะ เขาจะเป็นฝ่าย take action เป็นฝ่ายเข้าหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ เป็นความรักในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมนะ อาจจะเป็นรักทางไกล รักต่างวัยนะคะ ต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่คุณจะได้เจอเนาะ แล้วก็เป็นความรักที่เขาอยากจะชนะใจคุณ อยากจะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลได้นะคะ ขอดูหน่อย บางคนได้เริ่มต้นได้พูดได้คุยกันแล้วนะคะ กับความรักครั้งใหม่นี้เนาะ โอ้ย คนคนนี้คือแบบ มีไฟแห่งความปรารถนานะคะ ที่อยากจะ เริ่มในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็อยากที่จะมั่นคงชัดเจนกับคุณด้วยนะ ไพ่สี่ไม้อะคืออยากจะมีคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเด็กกว่าคุณค่ะ พลังงานขึ้นมาเป็น ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาววันจันทร์ก็ได้นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นที่ปรึกษานะคะ เป็นเอ่อ คนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย ผู้พิพากษา ด้านการตรวจตราอย่างเงี้ยได้นะคะเนาะมาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับธาตุลมนะคะ The World นะคะ อุ้ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่เป็นรักแท้นะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาด้านการเดินทางได้นะคะ พลังงานขึ้นมาเนาะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ perfect ในสายตาเขาสมบูรณ์แบบนะคะ เป็นโอกาสที่ดีที่แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแบบจักรวาลมอบให้กับเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ เดี๋ยวนะ โอ้ไพ่ออกมาเลือกเลยเนาะ The Empress ค่ะ เป็นความรักที่ใช่ เป็นคนที่เขาตามหามาตลอด เป็นคนที่เขา รอคอยที่จะได้เจอนะคะ อืม เขาภาคภูมิใจในตัวคุณนะคะ แล้วเขาก็ภูมิใจที่เขาได้มีโอกาส รู้จักกับคุณค่ะ คนคนนี้นะคะ มองคุณดีมากๆเลยนะ อืม เขาจะมีความสม่ำเสมอกับคุณค่ะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ไพ่ขึ้นมา โอ้โฮ ไพ่แปดเหรียญก็คือ ความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากที่จะแบบ จริงจัง แล้วก็ เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อืม เขาจะทำยังไงนะคะ ธาตุลมเขาจะทำยังไงคะ Nine of Swords เห็นไหมอุ้ย สู้เพื่อความรักครั้งนี้มากๆนะคะ ถ้าอยู่ห่างไกลกันเขาก็จะมาเจอคุณ เดินทางมาหาคุณบ่อยๆนะคะ เขาไม่อยากห่างจากคุณนะคะ อยากทำให้คุณมีความสุข อยาก อยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตอะ อยากอยู่เคียงข้างคุณนะคะ นะ ถ้า โทษทีค่ะ ธาตุลมด้วยกันก็ได้นะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ คนคนนี้นะ ก็เป็นไปได้ เขาอาจจะเป็นธาตุลมเหมือนกันเนาะ ก็คืออยาก อยากจะมั่นคงกับคุณน่ะนะ ขึ้นไพ่สิบดาบ นกว่าน่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความหวังกับความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะทำให้คุณลืมความเจ็บปวด ครั้งเก่า ทำให้คุณอยากที่จะมีความรักครั้งใหม่ อยากทำให้คุณแบบ มีความสุขในความรักนะคะ อยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ อืม นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ นกมองว่าเขาจะชัดเจนกับคุณมากๆนะ คุณ คุณจะชัดเจนอะ เออ มีสถานะที่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้มาดูกันว่า แนวโน้มไพ่สรุปนะคะ ระหว่างคุณและเขาเป็นยังไงเนาะ ไพ่สรุปเป็นยังไงคะ ห้าไม้ห้าถ้วย เออ ไพ่หมายเลขห้าสามดาบ คนเก่าก็อยากกลับมานะ คนเก่าอยากกลับมานะคะเนี่ย แต่ก็กลับมายากนะ เพราะว่า เพราะว่าเขาทำกับคุณไว้เยอะนะคะ ธาตุลม คนเก่าอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็ขึ้นมาด้วยนะคะ อืม สำหรับคนที่มีคนเก่านะคะ คุณลองคิดพิจารณาให้ดีนะว่าคุณสามารถที่จะไปต่อกับเขาได้จริงๆไหมนะคะ อืม คุณให้โอกาสเขาได้จริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ตัวของธาตุลมเอง ในช่วงเวลาที่คนเก่ากลับมา คือเป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่กับตัวเองได้แล้ว คุณมีความสุขกับชีวิตของตัวเองแล้วนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะ อืม มาดูค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์กับคนนี้เป็นยังไงนะคะ คนใหม่เนาะ เนี่ย ไนท์ถือทา อุ้ย เป็นความรักที่แบบ มีความ มีความ เอ่อ ปลื้มใจในตัวของคนรักนะคะ คุณก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเขา เขาก็เช่นกัน แล้วก็เป็นความรักที่ เอ่อ หลงไหลเนาะ เป็นความหลงไหลในเสน่ห์ของคุณนะคะ อืม ชัดเจนอะ แนวโน้มอะ ความ ความรักของคุณจะชัดเจน คุณจะมีแต่ความเบิกบานใจนะคะ มีความสุขในความรักครั้งนี้ คุณจะสมหวังนะคะ เนาะ เพราะว่าคนคนนี้ เนี่ย ขึ้นไพ่หกไม้อะ เขาจะทำทุกอย่างแหละ ให้คุณและเขาอะได้ลงเอยกันให้ได้เนาะ เออ นะ เดทเจ็ดดาบ นกมองว่าถ้าคนเก่ากลับมาเนี่ย ธาตุลมไม่ค่อยไว้วางใจนะคะ เออ ไม่ค่อยไว้วางใจกับคน คนเก่าที่กลับมานะคะ มีสิทธิ์ที่คุณจะเลือกคนใหม่นะ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่บางกรณีไปเนาะ ลองตัดสินใจดูนะคะ ขอดูว่าถ้าเป็นคนใหม่ เออ คนเก่าล่ะจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูสามใบเนาะ จะดีไหม อืม นกว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเหมือนเดิมนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้าง รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งอีกนะ แล้วก็กังวลใจ อืม สถานการณ์ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ถ้าเกิดคนเก่ากลับมานะ ก็ลองดูนะคะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ ไพ่ก็เป็นแนวทางให้กับคุณนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ